วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตวิธีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศชนิดติดผนังครับ การติดตั้ง fan coil unit ตำแหน่งการวางระดับน้ำที่ถูกต้อง ประเภทสกรูที่ถูกต้องสำหรับยึดแผ่นเพลทที่แถมไปกับเครื่องปรับอากาศ ตำแหน่งที่ถูกต้องสำหรับการยึดสกรูกับแผ่นเพลท จะต้องทำการยึดสกรูทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่ง การวัดระยะเพื่อทำการเจาะรูที่กำแพง สามารถดูระยะได้จากแผ่นเพลท จากนั้นวัดระยะออกมาตามที่แผ่นเพลทกำหนด สำหรับการเจาะรูที่กำแพงนั้นจะต้องทำการเฉียงสว่านลงเล็กน้อย พื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการซ่อมบำรุงเครื่องปรับอากาศ ควรจะมีระยะห่างจากฝ้าเพดานมากกว่า ห้า เซนติเมตร การติดตั้ง Condensing Unit การติดตั้ง Condensing Unit ควรจะมีระยะห่างจากกำแพงด้านหลังมากกว่า ห้า เซนติเมตร และจะต้องมีพื้นที่เหมาะสมสำหรับการซ่อมบำรุง จะต้องติดตั้งยางรอง Condensing Unit และยึดด้วยน็อต เพื่อลดเสียงจากการสั่นสะเทือน การติดตั้งท่อสารทำความเย็น มาตรฐานในการเลือกใช้ท่อสารทำความเย็น ระยะในการติดตั้งท่อสารทำความเย็นสามารถอ้างอิงได้จากคู่มือการติดตั้ง การบานแฟร์ท่อสารทำความเย็น จะต้องมีขนาดตามมาตรฐาน โดยวัดขนาดได้จาก flare size gauge ใช้ประแจสองอันในการขันให้แน่น ขั้นตอนการทำสูญญากาศ ทำการเชื่อมต่อ Safety Valve เข้ากับ Stop Valve เชื่อมต่อ Gauge Manifold เข้ากับ Stop Valve และทำการเชื่อมต่อ Micron Gauge เข้ากับ Gauge Manifold เริ่มขั้นตอนการ vacuum ระบบโดยใช้เวลาในการ vacuum ไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที เมื่อผ่านไป สามสิบ นาทีแล้ว ความดันในระบบจะต้องเป็นสุญญากาศ หรืออ่านค่าจากไมครอนเกจ ค่าที่ได้จะต้องมีค่าน้อยกว่า ห้าร้อย ไมครอน ในการทดสอบรอยรั่วนั้น จะทำการเปิด Stop Valve เล็กน้อย เพื่อให้สารทำความเย็นไหลเข้าสู่ระบบประมาณ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ จากนั้นให้ทำการปิด Stop Valve ทันทีเพื่อหยุดสารทำความเย็น ระยะเวลาที่ใช้ในการ vacuum นั้นจะต้องไม่น้อยกว่า สามสิบ นาที หรือค่าที่อ่านจากไมครอนเกจจะต้องมีค่าต่ำกว่า ห้าร้อย ไมครอน ขั้นตอนการติดตั้งสายไฟ ในการใช้สายไฟชนิดหลายแกนจะต้องทำการย้ำหางปลาด้วยเสมอ กรณีที่ใช้สายไฟแกนเดี่ยวจะต้องดัดสายไฟให้เป็นเกลียว ห้ามทำการตัดต่อสายไฟฟ้า เพราะอาจทำให้เกิดความร้อนในสายไฟ และทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ ข้อกำหนดต่างๆของการติดตั้งระบบไฟฟ้า ข้อที่หนึ่ง ขนาดของสายเมนไฟฟ้าห้ามใช้เล็กกว่าขนาด สองจุดห้า สแควร์มิล สอง เมนไฟฟ้าต้องมีเซอร์กิตเบรกเกอร์ สาม จุดต่อสายเมนไฟฟ้าต้องเข้าที่ชุด Condensing Unit เท่านั้น การติดตั้งท่อน้ำทิ้ง จะต้องทำการหุ้มฉนวนท่อน้ำทิ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหยดน้ำที่บริเวณท่อน้ำทิ้ง ข้อกำหนดในการเติมสารทำความเย็น ข้อที่หนึ่ง คำนวณปริมาณสารทำความเย็นตามความยาวท่อจริง สอง เติมสารทำความเย็นก่อนเปิด Stop Valve สาม เติมสารทำความเย็นเพิ่มด้วยการชั่งน้ำหนักเท่านั้น การทดสอบการทำงานของเครื่องปรับอากาศ ทดสอบการทำงานของเครื่องปรับอากาศหลังการติดตั้ง
ครับแอร์ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วใช้งานยังไงบ้างคะแนะนำหน่อยค่ะ
กดเปิดเครื่องที่ปุ่มสีเขียว
ค่ะ
สังเกตหน้าเครื่องไฟจะติดค้างครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนถ้าปิดกดปุ่มสีเหลืองที่รีโมทนะครับ ไฟหน้าเครื่องจะดับไป
อ๋อค่ะใช้งานง่ายเหมือนกันนะคะแล้วถ้าแอร์มีปัญหาต้องกดปุ่มไหนยังไงบ้างคะ
สังเกตตอนเราเปิดเครื่องนะครับ ไฟสีเขียวหน้าเครื่องจะกระพริบ
ค่ะ
ทำการกดปุ่ม cancel ตรงนี้ก็รู้อาการผิดปกติแล้วครับ
หลังจากติดตั้งเครื่องปรับอากาศและบันทึกผลเสร็จสิ้นแล้วนั้น ให้อธิบายวิธีการใช้งานให้ลูกค้าทราบ